จุลพงศ์สสพรรคประชาชนขอโทษเนวินตระกูลชิดชอบอภิปรายเขากระโดงเท็จเอาละครับเป็นเรื่องแล้วครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าคุณจุลพงศ์นะอภิปรายเรื่องข้อมูลของเขากระโดงแต่ล่าสุดมีข้อมูลออกมาว่าคุณจุลพงศ์เนี่ยนะมีการทำหนังสือปีทำเอกสารเปิดผนึกนะครับขอโทษเนวินและตระกูลชิดชอบเกิดอะไรขึ้นครับเปิดจดหมายจุลพงศ์สสพรรคประชาชนขอโทษเนวินตระกูลชิดชอบ ชาวบุรีรัมย์ยอมรับอภิปรายที่ดินเขากระโดงเป็นข้อมูลเท็จทั้งหมดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน หกแปด นายจุลพงศ์อยู่เกษสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนทำหนังสือถึงนายเนวินชิดชอบและครอบครัวของตระกูลชิดชอบเพื่อขอโทษและแสดงความรับผิดชอบต่อการอภิปรายเกี่ยวกับที่ดินเขากระโดงที่ได้อภิปรายในสภาเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกแปด มีเนื้อหาในการอภิปรายที่พาดพิงถึงถึงครอบครัวตระกูลชิดชอบเกี่ยวกับที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์เป็นข้อมูลเท็จก่อให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงว่าใช้อิทธิพลทางการเมืองขัดขวางหน่วยงานราชการให้การปฏิบัติตามกฎหมายและคำพิพากษาของศาลฎีกาเพื่อยึดถือที่ดินเขากระโดงกว่า ห้าพัน ไร่ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยอ้างเป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย นายจุลพงศ์กล่าวว่าเนื้อหาที่ใช้ในการอภิปรายเป็นไปตามสคริปต์ที่ทีมงานจัดทำให้กับโดยตนเองจัดทำให้โดยตนเองเป็นสสสมัยแรกและประมาทเรินเร่อไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงและแผนที่ที่ได้รับจากการรถไฟอย่างละเอียดจึงหลงเชื่อ ว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหลังจากที่ได้รับทราบข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานจากผู้มอบอำนาจและทนายความของนายเนวินชิดชอบเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองห้าหกแปด จึงได้เข้าใจอย่างชัดเจนว่าครอบครัวตระกูลชิดชอบมิได้มีเจตนาที่จะครอบครองที่ดินเขากระโดงโดยผิดกฎหมายมาตั้งแต่ต้นและไม่เคยใช้อิทธิพลทางการเมืองบังคับให้หน่วยงานราชการดำเนินการใดๆเพื่อเป็นประโยชน์ส่วนตนและมีเจตนาที่จะปฏิบัติตามกฎหมาย เพื่อรักษาขบวนการยุติธรรมของประเทศด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นจึงสำนึกผิดในการกระทำและยอมรับว่าเนื้อหาการอภิปรายดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จทั้งหมดจึงขอแสดงความสำนึกผิดโดย ขอแสดงความเสียใจและขออภัยอย่างสูงต่อนายเนวินชิดชอบครอบครัวตระกูลชิดชอบทุกท่านและชาวบุรีรัมย์และเพื่อแสดงความจริงใจในการสำนึกผิดในครั้งนี้จะขอบริจาคเงิน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อเป็นการขอโทษแก่ประชาชน ชาวบุรีรัมย์ที่ได้รับผลกระทบจากการอภิปรายของผมรวมทั้งเผยแพร่เนื้อหาตามหนังสือที่ขอโทษบนหน้าเพจ เฟซบุ๊ก โดยปักหมุดไว้บนหน้าแรกเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า เจ็ด วันหวังว่าท่านและครอบครัวจะเห็นความจริงใจและให้อภัยในการกระทำผิดพลาดในครั้งนี้ซึ่งเป็นการกระทำผิดในฐานความผิดนี้ครั้งแรกในชีวิตนายจุลพงศ์กล่าว ต่อมานายจุลพงศ์ได้โพสต์ลง เฟซบุ๊ก นะครับระบุว่าตามที่ปรากฏที่สื่อมวลชนว่าผมได้มีหนังสือขออภัยนายอนุทินหนังสือดังกล่าวเกี่ยวข้องกับเนื้อหาบางส่วนการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแพทองธาร เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยไม่เกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่ในการอภิปรายเรื่องเขากระโดงในวันนี้ ผมขอเรียนว่าหลังจากที่มีความพยายามในการดำเนินคดีกับผมการที่ผมขออภัยในคราวนั้นส่วนหนึ่งมาจากความต้องการของผมที่อยากให้คดีความอาญา อันเป็นอุปสรรคในการทำงานในหน้าที่ของสสของผมนั้นจบลงเร็วๆผมจึงขออภัยกับประชาชนมาณที่นี้หากเหตุการณ์ดังกล่าวกระทบต่อมุมมองของประชาชนต่อการทำหน้าที่ของผมอย่างไรก็ตามผมขอยืนยันว่าในการอภิปรายของรัฐบาลในวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนข้อมูลที่ผมอภิปรายมิได้พาดพิงบุคคลใดที่ก่อให้เกิดความเสียหายและเป็นความจริงทุกประการและผมทำหน้าที่ต่อในฐานะสภาผู้แทนราษฎรเพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอ้าวอะไรกันนี่นะครับก็ข้อมูลเดียวกันไม่ใช่เหรอ แล้วบอกตอนนู้นข้อมูลเท็จแต่ตอนนี้บอกไม่เท็จยังไงกันแน่